สวัสดีครับ ผมคนเดิมนะ วันนี้ได้ดูคลิปคลิปหนึ่ง ซึ่งเป็นคนเขมร มันเผาธงชาติเรานะ ธงชาติไทยอ่ะ อยากจะถามว่า หรือไม่ใครก็ที่มีญาติเป็นเขมรน่ะ แปลเป็นภาษาเขมรส่งไปให้มันหน่อย ถามว่า มึงเผาทำไม ฮะ คนชาติกูเคยไปเผาธงบ้านมึงหรือไง ฮะ กูไม่เข้าใจว่ะ มึงอยากจะสื่ออะไร มึงอยากจะสื่ออะไร มึงส่งมาดิ ให้คนไทยอ่ะ ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตรอ่ะ ไอสัตว์ ให้เขาแปลมา มึงต้องการอะไร มึงเผาทำไม ไอ้เหี้ย กูเผาธงบ้านมึง ส่งคลิปไปให้มึงดูดีไหม ไอ้เหี้ย มึงจะสื่ออะไร เขาพระวิหารมึงก็เอาไป ที่ดินมึงก็เอาไป ใครขายไป กูก็ไม่รู้ ใครขายพวกมึงไป ไอ้เหี้ย ทั้งๆ ที่คนของพวกประเทศมึงอะ แม่งมาเดินหาแดกอยู่ในบ้านกูว่อนว่อนว่อนเนี่ย หรือมึงอยากกูทืบฝากไป กูทืบฝากไปดีไหม ฮะ มึงเลอะเทอะแล้วเนี่ยเขมรเนี่ย กูว่าจะไม่พูดอะไรที่เห็นแล้วหมั่นว่ะ ยังไงใครที่ดูคลิปนี้มีญาติพี่น้องเป็นเขมรก็แปลเป็นภาษาส่งไปให้มันหน่อย แชร์เข้าไปอะ แชร์เข้าไป เดี๋ยวก็ถึงบ้านมัน ฝากหน่อยครับ